You already know 너도 원한다는 걸 네가 미소가 번지니까 그걸 보니까 보니까 니까 네가 내가 말했었잖아 You already know 네가 맘에 드는 걸 네 긴 머리 날리니까 그걸 보니까 보니까 니까 네가 널 보고 있음 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah. 네가 뮤즈니까 잘 들어봐 play it 널 보고 있음 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah.
ทุกคนครับที่เป็นอย่างเงี้ยครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
네가
เพราะว่าเมื่อกี้ครับกินคุกกี้ของตัวเองไปแล้วแบบมันอร่อยจนแบบเป็นลมอะครับ ตอนเนี้ย อันนี้คือไม่ได้โม้ คือไม่ได้โม้นะเพราะว่า
Look at me
เมื่อกี้เพิ่งทำคุกกี้เสร็จใช่ป่ะแล้วก็ กินคุกกี้ของตัวเองไปแล้วแบบ จะเป็นลม
SILOVEYOU.
เลยอยากจะมาบอกทุกคนว่าคุกกี้ผมอร่อยมากนะครับ
너도 원한다
อร่อยอร่อยอร่อยจริงๆทุกคน
미소가 번지니
คือแบบอร่อยจนแบบอยากจะเป็นลมอ่ะ
보니까 니까 네가 내가 말했었잖아 You already know
เนี่ยไม่ตัดผมมาใหม่ด้วยแต่ผมไม่รู้สึกว่ามันสั้นไป
니까 그걸 보니까 보니까 니까 네가 널 보고 있으면
แล้วเต้นเป็นแค่นี้ทั้งเพลง
너를 위한 멜로디
นี่จริงๆวันนี้ครับ
네가 뮤즈니까 잘
ก็จะมาบอกทุกคนนะว่า ไอ้เฟิร์สสวัสดี สวัสดีน้อง อยากจะบอกทุกคนว่า แม่ขายคุกกี้ อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ
따라 불러줘 Let's sing
วันนี้ขายคุกกี้อีกรอบหนึ่งแล้วก็เปิด
Can you feel
พีอีกรอบหนึ่ง
기다리고 있잖아
นะครับ คิดถึงเหมือนกันครับน้องรัก ช่วงนี้พี่อยู่บ้านแล้วก็ว่างเหงาครับพี่เลยเป็นสภาพนี้นะเฟิร์สอย่าเป็นแบบพี่นะ เฟิร์สช่วยพี่ขายคุกกี้หน่อยได้ไหม เฟิร์สช่วยพี่ขายคุกกี้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวพี่อุดหนุน CO2 100 ตัว ได้ไหม คือจริงๆอย่างนี้พี่อย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวนี้ เทรนด์แฟชั่นอะ fast fashion มันเริ่มเปลี่ยนถูกไหมครับ กินที่ไหนเฟิร์สกินที่ไหน กินที่ไหน ได้นะได้นะพรุ่งนี้กินได้ครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่อาจจะมีเข้าไปตึกแกรม
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
คิดถึงจังเลยอะคุณไม้เอก
แล้วทำไมผมคุณเหลือแค่นั้นน่ะทำไมคุณแสกกลางเหรอ
เอ้า ผม นี่มันใคร
ฮะ ไม่คุณเหมือนนี่เลยคุณเหมือน คุณจะเหมือนอะไรเหมือนแพทริกแล้วทรงผมคุณอะ
เอาเหรอ ไม่เพิ่งสระผมเสร็จแล้วมันเป็นอย่างนี้ไง
แสกกลางยังโดนเทแล้วปัดเป๋ลองปัดเป๋เหลืออะไร
เดี๋ยว แต่การโดนเทปัดเป๋แล้วเหลืออะไร
ปัดเป๋ดิ
ทุกคนครับ
เหลืออะไรอะครับ
คุกกี้พี่เมฆครับพี่เมฆเปิดอีกรอบหนึ่งครับ ซื้อเยอะๆนะครับทำให้ซื้อให้แบบไม่ทันเลยนะครับ ใครอยากกินก็หลวงพ่อคุกกี้ครับนี่เลย
น่ารักมากน้องแล้วพี่ส่งคุกกี้ไปได้หรือยัง
ได้แล้วครับผม
อ้าวแต่ไม่เห็นบอกเลยว่าได้แล้วไม่เห็นบอกเลยได้คุกกี้ผมแล้ว
ผมจะบอกว่าผมกินกับแม่ไปแล้วอันหนึ่งแล้วก็อร่อยมากแล้วก็จะถ่ายรีวิวลงให้
โอ้ยขอบคุณครับลง story นะลง story ให้หน่อยนะ
ลง story ได้เลยครับพี่
แต่ อ่า พี่แบบอยากตอนรีวิวอ่ะอยากให้แบบ ลดลงมานิดนึงเพราะพี่เข้าใจว่ามันอร่อยมาก คือแบบคือถ้าสมมุติเราบอกแบบว่ามันอร่อยมากๆจริงอ่ะเดี๋ยวมันจะเอาเป็นว่าอวยเกินไป นึกออกปะ
พี่เมย์คิดภาพนะผมทำได้อย่างเงี้ย แล้วก็ถ่ายวิดีโอแล้วกินแล้ว อร่อยดี
เออประมาณนั้นก็ได้เพราะว่าแบบไม่งั้น
นะ
ถ้าแบบเอาออกมาหมดอ่ะเออ express ออกมาหมดเดี๋ยวคนจะหาว่าเวอร์ นึกออกปะคือพี่เข้าใจเว้ยเพราะว่าแบบมันอร่อยถูกปะ
เออมันอร่อยใช่มันอร่อย
เดี๋ยวเนี้ยวันเนี้ยพี่อ่ะใส่ แขวนคุกกี้เป็นสร้อยคุกกี้ไปเดินสยามเลยรู้เปล่ามันเป็นแฟชั่นใหม่
จริงปะ
ใครๆก็ใส่กัน
ต้องไปตามเทรนด์แล้วนะ
ต้องตามเทรนด์แล้วต้องใส่คุกกี้แล้วนึกออกปะ
ต้อง ตามเทรนด์จริง
ใช่ต้องแบบแขวนคุกกี้ คือแบบ
เอาดิ
มันเป็นแฟชั่นใหม่เว้ย
อืมได้พี่
คือมันใส่แล้วมันดีมากเว้ยคือแบบเมื่อกี้พี่เดินออกไปนะอุ๊ยหลุด
นี่
หนึ่งพี่เดิน
เราได้ ผมได้มา3 ชิ้นผมกินไปแล้วชิ้นหนึ่งเหลืออีก2 ชิ้นพรุ่งนี้ถ่ายรีวิว1 ชิ้น
อืม
แล้วก็ เอาไปทำเป็น พระ คุกกี้
เออเขาเป็นพระคุกกี้เป็นสร้อยคุกกี้เออ
คุกกี้การดิส
พี่เดินออกไป เยี่ยมใช่ไม่เอก
ง่ายต่อ
homemade ไม่เอก homemade
โอเคมาเอก homemade
คือทุกคนคือถ้าซื้อไปชิ้นเดียวมันไม่พออยู่แล้วนึกออกปะมันซื้อไปกินซื้อไปแขวนซื้อไปอะไรก็ได้
อืมเข้าใจ เออ
ซึ่งแบบ เนี่ยพี่ใส่ออกไปอ่ะเดินเดินออกไปอ่ะปกติหมาหน้าหมู่บ้านดุมาก
เออ
ตอนแรกหมาคือจะแบบเดินใครเดินผ่านจะกัดอันเนี้ยพอมันเห็นคุกกี้พี่มันไม่กัดมันอยากมากินคุกกี้
อืม อ๋อ
มันแบบมันมาคอเคลียร์แบบจะกัดคุกกี้อ่ะ
อ๋อ เออ
ซึ่งแบบเฮ้ยตอนแรกพี่ก็ไม่เชื่อเว้ยพี่ก็แบบพี่ก็ตกใจว่าแบบโหคุกกี้เรามันน่ากินขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออ
แล้วแบบมัน คือพอใส่แล้วอ่ะพี่เดินออกไปอีกประมาณแบบ200 เมตรอ่ะ
อ่ะ
มีรถบรรทุกอ่ะขับมาฮะ ขับมา
เออ ไหนต่อ
เออเขาบอกว่าตอนแรกอ่ะไม่เห็นพี่นะเกือบสอยแล้ว
เออ เออ
แต่เห็นคุกกี้พี่เลยแบบเอ้ยปุ๊บ
เฮ้ ย นี่
เลยเบี่ยงเว้ย
ผมก็จะเล่าเหมือนกันถ้าผมให้คุกกี้นะ ว่าเดี๋ยวสมมติพรุ่งนี้ผมให้คุกกี้ไป เข้าไปปุ๊บเดินปุ๊บ
เออ
อ่ะคนแบบคนเห็นว่าหน้าผมหาเรื่องแล้วจะเข้ามาต่อยผมเนี้ย
อืม เออ
แต่ทีนี้ผมบอกให้เขาหยุดเขาหยุดเว้ย แล้วเขาก็ถามว่าจะให้อะไร
เออหยุด
ผมบอกว่าจะให้คุกกี้
เออ
การดิส homemade มาเอก
เออ
homemade
เออไปโฮมเมด
ไอ้เหี้ย เขาเอาหยิบไปกินแล้วก็อารมณ์ดีแล้วก็ไม่ต่อยผมแล้ว
เออ
เออ
ใช่ เนี่ยอันเนี้ยพี่ว่าไม่เกินจริงเว้ยคือแบบถ้ารีวิวอ่ะประมาณเนี้ยพี่ว่าไม่เกินจริงพี่ว่า
จริงไม่เคย
เดี๋ยวนี้คน เออคนที่เขาซื้ออะไรกินซื้อบริโภคอะไรเงี้ยเขาแบบ คือเขาต้องแบบได้รับข้อมูลที่แบบเออเท็จจริงอ่ะประมาณเนี้ยพี่รู้สึกว่าแฟ
ครับถูก
ร์กับผู้บริโภค
ต้องถูกต้องเลยอันเนี้ย
คือตอนแรกอ่ะพี่แขวนเนี้ย มันยังเป็นเครื่องรางได้ด้วยนะ
ไงต่อ
พี่แขวนมาเมื่อกี้อุ่นเนี่ยเด้งไม่หยุดเลยโหทำงานเช็คคิวขอเช็คคิว
ทำไม เออ
โหทุกวันเลยเนี่ยมา3
อ่ะ
งานแล้วเนี่ยอุ้ยมา4แล้วอ่ะโหคือแบบ
โอ้ย เชี่ยต้องเอามาต้องโอ้โหต้องสั่งบ่อยๆนะครับทุกคน
โห โอ้ใช่ครับ
โอ้ย
ใช่ครับ
โอ้ยเก่งมากจ้างผมได้นะจ้างผมได้
เออใช่ครับไม่แล้วเสื้อแล้วเสื้อ CO2 คุณอ่ะเสื้อ CO2 คุณอ่ะ
นี่วันนั้นอะบอกเลยว่าผมใส่เสื้อ ปุ๊บไอ้นี่ไว้พี่แล้วแบบผมก็ใส่เสื้อจำได้วันนั้นใส่เสื้อ CO2 สีดำไปเดินเดอะมอลล์
อืม อืม
คนทัก
ทักโหเสื้อสวยมากโหน้องเฟิร์สอ่ะ
ไม่ใช่ พี่ใส่เสื้อรุ่นเลยคะไม่สวยเลย
ทำไมอ่ะ เอ้าโอ้ยเฟิร์สขอบคุณมากน้องมีคนโอน F คุกกี้มาด้วยชิ้นหนึ่งเห็นปะ
ครับผมฝากด้วยครับที่คุกกี้ครับไมเอก homemade วันนี้ผมกินไปแล้วชิ้นหนึ่งอร่อยมากและเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะถ่ายรีวิวทุกคนรอดูรีวิวจากผมได้เลย
โหสุดยอดสุดยอดมากน้องบอกเลย
ก็ ได้เลยพี่
เออ
คิดถึงมากอ่ะ
คิดถึงมากเอาไงพรุ่งนี้กินข้าวปะล่ะ
กินปะล่ะ
จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะ เดี๋ยวนี้พี่อ่ะตั้งแต่มาทำคุกกี้อ่ะพี่แทบไม่กินข้าวเลยพี่กินคุกกี้ตัวเอง
เอาจริงนี้ไม่เกินจริงตั้งแต่วันนี้ได้ชิมคุกกี้พี่เมฆผมไม่อยากกินข้าวอีกเลย
ลืมไปเลยนะว่าข้าวคืออะไรลืมไปเลย
ลื มแบบอันนี้ไม่ได้อวยนะ
อืม
คืออร่อยมาก
จริงแล้วพรุ่งนี้นัดไปกินอ่ะ
แต่ว่าไม่มาก แต่ว่าไม่มากขนาดนั้นอร่อยมากแต่ไม่ได้มากเวอร์
เออเออใช่ต้องประมาณนี้เว้ยประมาณนี้เออแบบมากแต่ไม่มากเวอร์พรุ่งนี้ไปนัดกินข้าวกันอ่ะขอเขาไปนั่งร้านนะเว้ย แล้วก็แบบสั่งข้าวมาแล้วก็แบบขอจานเปล่าแล้วกินคุกกี้พี่อย่างเดียวนึกออกปะ
เอา
คือเหมือนไปขอยืมสถานที่
พี่ห้อยคุกกี้ไปเต็ม โต๊ะเต็มนะแต่พี่ห้อยคุกกี้อ่ะ เขาพูดเลยว่ามีห้อง
อืม
VIP อยู่ด้านบน
เออเนี่ยเห็นไหมมันมีความเป็น luxury ของคุกกี้พี่อ่ะเห็นไหม
จริงจริงแค่แบบใครมีใครเขาเอาคุกกี้มาห้อยคอไม่มีมีมาเอกคนเดียว
เออไม่มี
อะไรนะบ้า
ไม่มีจริง ฮะเออบ้าจริงบ้าแล้วนะ เออพี่ว่าเราเริ่มเพี้ยนแล้วอ่ะ
เออพี่ว่าผมว่าเราแต่อร่อยจริงครับทุกคนไปซื้อกันได้ไปตามกันได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วเมื่อไหร่เสื้อน้องเฟิร์สอ่ะเสื้อน้องเฟิร์สจะเปิดรอบสองอ่ะ
เปิด pre ไปแล้วรอบสองครับก็คือปิด pre ไปแล้วแล้วสั่งทำไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
อ้าวเหรอเฮ้ยเดี๋ยวพี่สั่งตัวหนึ่ง
เออ
ทันปะ
ทัน XL ได้อยู่
ได้ได้ตัวหนึ่ง
ได้ก็เดี๋ยวรอบสามเป็นคอลเลคชัน2ครับ ฝากด้วยครับ
ฮะรอบสามอ๋อรอบสามเอานี้คอลเลคชันแรกเหรอ
อันนี้คอลเลคชันแรกอยู่แต่เพราะว่าแบบบางคนเขายังแบบซื้อไม่ทันก็เลยทำให้อีกรอบนึงแต่ว่าเดี๋ยวจะมีคอลเลคชัน3ก็คือแบบเปลี่ยน นู่นนี่นั่น
อ๋อเอ้ยเดี๋ยวลองส่งรูปคอลเลคชันสองมาให้พี่ดูก่อนได้ปะ
ใช่
เออเดี๋ยวพี่จะลองดูว่าดีไซน์เอยอะไรเอยอ่ะมันดีแค่ไหน
แต่อย่าเวอร์มากผมรู้ว่าเสื้อผมมันนุ่มแล้วมันก็สวยแต่ว่าพี่แบบอวยหน่อยอวยไม่ต้องเวอร์มากอวยแบบเออเสื้อก็ผ้าไม่ได้นิ่มมากอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าใส่สบายแบบขอแบบนี้ขอแบบนี้
อืม อ่า อ่าได้ได้ไม่คือ
อืม
ผมเห็นคอลเลคชันแรกแล้วที่เป็นรูปนี่ปะ ลูกบอลปะข้างหลังอ่ะ
เออเออดีนะไม่ตอบมิกกี้เมาส์กูตอบ
เออเป็นรูปโลกใช่ไหมเป็นรูปโลก
ใช่ใช่เป็นไงเป็นไง
คือคอลเลคชันต่อไปอ่ะไม่ต้องอะไรมากเลยเว้ยคุกกี้พี่ไง เอาไปแปะ
CO2X ไม่เอก
ไม่เอกโฮเมส เออเป็นเสื้อแล้วแบบสะบัดออกมาแล้วมีเศษคุกกี้อ่ะ เป็นเศษคุกกี้ที่อยู่บนเสื้ออ่ะเอ้ยมันเป็นเทรนด์นะเทรนด์แบบเดี๋ยวนี้คนชอบผู้ชายเซอร์เซอร์แบบกินคุกกี้แล้วหกใส่เสื้อ
ฮะ ใช่ใช่ใช่ชอบแบบ ชอบผู้ชายกินซกมกแบบเราอ่ะ
เออกินแล้วแบบโอ้โหเนี่ยผม
เออ แบบเขาอยากเก็บ
ทุกคนเดี๋ยวนี้ ตอนแรกเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเราเป็นเด็กฝึกอะเดี๋ยวนี้เราเป็น CEO กันแล้วน้อง
จริงพี่
เห็นไหม เรา CEO
CEO CEO
CEO ครับเดี๋ยวนี้เรียกผมท่านประธานนะทุกคน CEO First กับ CEO ไม่เอกครับ CEO CO2 กับ CEO ไม่เอกโฮมเมดเห็นไหมการ business model ของเราวางแผนอะไรอ่ะโหบอกเลย
โอ้เราวางแผนกันไปนานแล้ววางแผนก่อนเข้า LAZiCON อีกพวกเราอะว่าจะแบบ
ใช่
ใช่คือเราเตรียมงานกันมานานมากแล้วทุกคนรอเลยครับ
ใช่ครับ
CO CO2 X X ไม่เอกโฮมเม
จริงจริงทุกคน
เอ้ยแต่ว่าสามารถทำได้นะถ้าแบบสั่งเสื้อแถมคุกกี้อะไรเงี้ย
เออหรือว่าสั่งคุกกี้แถมเสื้อดีปะ
แต่ว่า ถักโอ๊ยอันนั้น
อ๋อไม่ได้นะ
ก็ไม่ได้
ไม่ได้ได้นะ เออ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้
ไม่น่าได้นะ
อืม และเดี๋ยวเสี่ยบุญก็จะขายรถยนต์ด้วยฮะเนี่ยก็ซื้อรถยนต์แถมคุกกี้
ฮะ
แถมเสื้อเห็นปะ
ตายแล้ว โอ้
ฮะ
ซื้อลูกยนต์แถม
เอ้ย เออแถมคุกกี้แถมเสื้อ
เออใช่คุ้มเลย
ไม่ได้เหรอ
ไม่น่าคุ้ม
เออคุ้ม เออแต่เดี๋ยวนี้ต้องเรียกผมท่านประธานนะ
เอ้ยแต่ว่า อันนี้เข้าเรื่องซีเรียสนะผมไม่ได้ซีเรียสวันนี้ผมกินไปหนึ่งชิ้นกับแม่หักคนละครึ่ง อร่อยมากอันนี้ไม่ได้มาก
ไม่น้อง
ไม่ได้มากขนาดนั้นแต่มากเออ
ได้ต้องมากต้องประมาณนั้นเออ ไม่แต่
<laughs>
แล้วคุณจะหักครึ่งทำไมคุณก็เอาไปเลยเดี๋ยวพี่ส่งให้อีก
คือเอางี้ดีกว่าผมจะพูดอะไรให้ฟังนะครับทุกคน อร่อยจริง
อ่า
แต่ไม่มากขนาดนั้น มาก
ได้ไม่มากขนาดนั้นทุกคน
ไม่มาก
ไม่มากขนาดนั้นประมาณนี้พอดีพอดี
แล้วคุณเป็นอะไรอะคุณใส่เสื้ออะไรอะ
ผมจะบอกให้ผมไป outing ใช่ปะ ผมไป outing นาดาวไง
อืมไงต่อ
แล้วเฮ้ยอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
อะไรนะคุณ
คือ ไม่ผมไป outing นาดาว
อ่า
แล้วเขามีธีมชุดนอนผมก็สั่งชุดนี้มา แล้วผมก็เอาคุกกี้ไปกินด้วย2 Tupperware
อืม
สรุปผมอะใส่แพ็คพอแพ็คกระเป๋าอะ
สรุป
มันไม่พอ ระหว่างคุกกี้กับชุดนอนอะผมเลือกเอาคุกกี้ไปแล้วผมก็ลืมกินที่นู่นด้วย
เอาพี่ฟังผมแค่นี้คือผมไม่ได้พูดเวอร์ไปนะ เลือกถ้าไปติดเกาะเลือกไปได้หนึ่งอย่าง
อืม
เลือกคุกกี้ไหมเอก
เลือกอะไร เออใครๆก็เลือกเว้ยอันเนี้ยอันนี้ไม่แปลกถ้าติดเกาะเลือกอะไรเลือกคุกกี้
อันนี้ อันนี้ไม่เกินจริงอ่ะเอาจริง
จริง เลือกคุกกี้ เนี่ยเออดีดีเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเราคุยกันเรื่องแบบการวางแผนการตลาดเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยโอเคปะ
จริง ได้เลยได้เลยพี่ผมว่าเราอยู่บ้านแล้วเป็นบ้ากันนะ
เอออยู่ว่าเราเป็นบ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเจอกันเนี่ยว่าแบบเออเราก็คุยกันเรื่องแบบเฮ้ยbusiness model plan ของเราเป้าเราเป็นยังไงเออวิธีทำอะไรเงี้ยดีปะ
ดีพี่ดี
เออดี ดีนะเอ้ยผมเห็นแววคุณผมเห็นแววคุณมากๆผมเห็นแววน้องเฟิร์ส
ดี ผมก็ ผมเห็นแมวคุกกี้เห็นแมวคุกกี้เหมือนกัน
เอ้ยจริง CO2 ผมก็เห็นแววมาก เออ
CO2 ผ้านิ่มแต่ไม่ได้นิ่มมากขนาดนั้นคือใส่ได้
ใช่ไม่ได้นิ่มมากขนาดนั้นครับสวยสวยทรงสวยอะไรสวยแต่
คุกกี้ ไม่
อืม
ได้ขนาดนั้นแต่อร่อยอร่อยอร่อย เออ
เออหมายถึงอะไรคุกกี้กูนะ
กี้อะคุกกี้อะ
คุกกี้คุกกี้เออ
ไม่ได้พูดเกินจริงไงเดี๋ยวคนอื่นแบบแต่รู้ว่ามันอร่อยมากจริงๆแต่เราแบบอย่าอวยเวอร์
อืม จริง จริงจริงจริงเออดีดีดี
พวกเรามันได้ว่ะพี่เอาจริงนะ
เออแล้วคุณแล้วเดี๋ยวนี้คุณทำอะไรบ้างเนี่ยคุณทำอะไรบ้าง
ช่วงนี้ก็ ยังพูดไม่ค่อยได้นะครับผมมันเป็น เป็น ความลับอันยิ่งใหญ่
ใช่เปล่าไม่ยิ่งใหญ่แล้วผมรู้หมดแล้ว
ก็ซ้อมๆไม่เรารู้กันไงเรารู้กันแต่ว่าเนี่ยเขาไอ้นี่ไง ก็ซ้อม
อืม แล้วพรุ่งนี้คุณไปไหนเนี่ย
ๆพรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้ไปกินข้าวไปไหมพูดจริงกันเนี่ยไปปะ
ที่ไหนอะที่ไหนอะ
ได้หมดอ่ะ
ได้ได้ได้หมดได้หมดเพราะว่า
ไม่อันเพราะวันอังคารเข้าเมือง
เอ้า
วันอังคารเพราะวันอังคารจบ
สรุปวันไหน เอาสรุปวันอังคารเหรอ
เอาว่าวันอังคารเพราะว่าผม พูดยังไงดีวะ ก็คือมีไปเนี่ยนี่แหละเราเสร็จประมาณแบบ4 โมงหรือว่าจะไปกินเช้าหรือว่าจะไปหลัง4 โมงก็ได้ ในเมืองอะไรอ่ะ
ได้ได้ได้ชวนคนอื่นมาด้วยดิเอ้ยวันนี้เห็นไปอยู่กับบีนี่
ตอนนี้ไม่ได้อยู่ลง
บีทำงานใช่ปะ
เฉยๆลงกับมันเฉย
อ๋อเหรออ๋อ
ๆ พรุ่งนี้แต่ว่าวันอังคารอ่ะเดี๋ยวคือมีเอเตอร์ไปด้วยเดี๋ยวไปกับเตอร์ เดี๋ยวเอเตอร์ไปกิน
ได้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 
แล้วก็เดี๋ยวชวนไอ้พวก
เออดี
มากินกัน วันอังคาร
ได้ได้ได้
จริงนะ
ได้
แต่ว่าอย่าลืมที่สำคัญไปกินข้าวเราขาดอะไรไม่ได้พี่ไม่เอกพูดสิ
ได้ เราขาดอะไรไม่ได้ครับนอกจากขาดคุกกี้ไม้เอกโฮมเมดนะครับ
ถูก
คือถ้าเอาไปตั้งอ่ะ
ถูกต้อง
คือแบบพนักงานก็จะงงผู้จัดการร้านเดินมาว่า ขอโทษนะครับผมขอแบบขอซื้อมาขายที่ร้านได้ไหมอะไรได้คือแบบแค่ได้กลิ่นอ่ะ
หรือไม่เขา ถ้าเขาไม่ซื้อขายเขาแบบขอโทษนะครับไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้ครับแต่ผมขอกินคุกกี้ที่คุณไมเอกห้อยมานี่
ใช่ใช่เออ
จริง
เอ้ยแต่ที่มันกลัวว่ะเออถ้าสมมติเอาไปอันเดียวแล้วเราจะทำไงวะถ้าแบบเดินไปที่ไหนที่ไหนคนก็อยากจะกินอ่ะ
คนแย่งกินกันหมดอ่ะ
เออทำไงดีวะถ้ามันยิ่งเข้าเมืองด้วยเจอคนเยอะอย่างเงี้ย
เอาไงดีวะพี่คือเราแบบพกไว้บนรถได้ไหมแบบไปพกไปบนรถสัก1 ตันอะไรเงี้ย
โอ้มันก็หนักเกินไปอ่ะแต่แบบ ก็บอกเขาดีกว่าว่าสามารถสั่งได้แล้วนะครับที่ IG kandismaiake นะครับหรือว่า IG ไม้เอกโฮมเมดเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ พี่ว่ามาเวนี้ดีกว่าเออแบบบอกเขามาสั่ง
ตอน ตอนนี้เลยชิ้นเท่าไหร่พี่พูดสิขายยังไงอะไรยังไง
อ่ะ ชิ้นละ70 บาทครับชิ้นละ70 บาทผมบอกให้ว่าคุณภาพเนี่ยประมาณ7 ล้าน
จริง
อันนี้เวอร์อันนี้เวอร์เกินไปเอาไหมผม
อ๋ออันนี้เวอร์อันนี้เวอร์ไปอันนี้เวอร์
อันนี้เวอร์ไปเฮ้ยแต่ผมบอกเลยว่าคุณภาพของผมดีมาก ดีมากดีมากจริงๆเออชิ้นใหญ่ไหมเฟิร์สบอกไปชิ้นใหญ่ไหม
ใหญ่ ใหญ่เอาจริงๆนะเอาจริงๆเลยนะกินครึ่งหนึ่งก็รู้สึกว่าแบบเรากินคุกกี้ไปแล้วอันหนึ่งอ่ะ
อ่า
คือมัน
อืม
วงมันใหญ่นะวงมันใหญ่อยู่อ่ะ
อืม คือแบบ ส่งให้บีไปแล้วส่งให้น้องบีไปแล้วคือน้องบีบอกว่าไม่ต้องบินไปกินคุกกี้ถึงอังกฤษเลยอ่ะ น้องบี ใช่ไหมปกติน้องบีชอบบินไปกินคุกกี้ที่อังกฤษใช่ไหม
ไม่ต้องมาไอ้ทุกที่ AB ต้องกินคุกกี้ที่อังกฤษ
เออมันเคยบอกผู้ผมว่าโอ้โหคุกกี้อร่อยต้องไปกินที่อังกฤษ แต่แบบพอเจอคุกกี้พี่ไม่เอกอ่ะ ไม่ต้องไปอังกฤษเลยเออ
ไอ้อันนี้ พี่เมฆภาพมันขึ้นมาในหัวภาพเหมือนที่พี่พูดละ
ฮะ ตอนที่มันพูดอะนะ
พี่อยู่ด้วยใช่ปะ
ไม่อยู่พี่ไม่อยู่แต่วันนั้นเฟิร์สเล่าเฟิร์สมีเล่าเพราะเราเดินผ่านร้านคุกกี้ไง
ไอ้นี่
แล้วบีมันก็พูด
เราจะไม่เอ่ยชื่อร้านคุกกี้แล้วครับ
ใช่
เพราะว่าสู้วันนี้ไม่ได้
เฮ้ยสุดยอดมากสู้คุกกี้อะไรไม่ได้นะ
สู้คุกกี้ไม้เอก homemade ไม่ได้ครับ
เยี่ยมมากเฮ้ยผมชอบคุณผมเห็นแววการเป็นพรีเซนเตอร์ เฮ้ยผมจ้างคุณเป็นพรีเซนเตอร์ได้ปะ
ได้ดิสบายไม่ต้อง จากใจเลยนะไม่ต้องจ้างผมก็ทำให้ได้แค่แบบรอพี่กันให้ได้อยู่แล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ อ่าเออคือแบบจ้างเป็นคุกกี้ได้ปะ
ส่งมาบ่อยๆก็พอส่งมาบ่อยๆก็พอ
<laughs> ได้ครับได้ครับเมื่อกี้ผมเห็นมีคนบอกว่าคุณแม่คุณดูไลฟ์ด้วยหวัดดีฝากหวัดดีคุณแม่หน่อยนะครับ คุณแม่หวัดดีครับไม่รู้คุณแม่อยู่หรือเปล่า
เขามาดู
คุณแม่สวัสดีครับจริงๆอ่ะคุณแม่เข้ามาจุดประสงค์ก็คือ
อยู่ เอ
แบบอยากจะแบบชมคุกกี้อร่อยมากใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ อยากจะคุกกี้เพิ่มเพราะมันอร่อย
อ่าไม่ใช่เหรอ โอ้โหคุณแม่เดี๋ยวผมส่งให้เลยครับเดี๋ยวผมส่งสูตรให้เลยครับเดี๋ยวผมส่งแบบ เดี๋ยวผมไปทำให้เลยที่บ้านผมบอกเลย เวอร์นะเฟิร์สเหนื่อยแล้ว
เราบ้า
เหนื่อยปะ
เออเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเหี้ย
เหนื่อยทุกคนตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้วครับ
แค่เห็นชุดที่ผมก็เหนื่อยแล้ว
ก็บอกว่ามันเป็นชุดนอนจริงๆมันไม่มีอะไรข้างในอ่ะ มันแบบชุดอยู่บ้านไงอืม
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปทำอย่างอื่นและก็ฝากคุกกี้พี่เมฆด้วยนะครับผมได้แล้วตอนนี้แล้วก็ถ้าใครอยากแบบอยากได้หลวงพ่อต้องสั่งเยอะๆครับ ถึงจะเอาไปทำหลวงพ่อได้แต่เดียวไม่ได้แล้วมันอร่อยจริงๆแต่ไม่ได้มากขนาดนั้นแต่อร่อยมากแต่ไม่ได้มากเวอร์
ใช่ ใช่
แต่ว่าความจริงอร่อยมากเวอร์แต่ว่าถ้าจะพูดออกมาอย่าพูดมากเวอร์
ใช่ เออใช่อย่าพูดมากเวอร์ครับผมอร่อยมากเวอร์สุดยอดครับ
ได้ครับทุกคนพี่เมฆเคาะวันอังคารเจอ
ได้ ได้น้องเจอกัน
บ๊ายบาย love you ขอบคุณนะครับทุกคน
บ๊ายบาย love you ครับเจอกันครับ บ๊ายบาย นี่ครับทุกคน เอ้าน้องบีบอกรอก่อนเฟิร์สโอ้โถ ไม่ทัน เดี๋ยวบีขึ้นมาเดี๋ยวให้พาเฟิร์สขึ้นมานะครับ ก็ทุกคนนะครับก่อนจะออกจากไลฟ์แม่เอกนะครับสามารถเข้าไปอุดหนุนต่อชีวิตให้แม่เอกได้นะครับ เพราะว่าแม่เอกทำถึงขนาดนี้แล้วทุกคนต้องช่วยอุดหนุนนะครับครั้งสุดท้ายแล้วนะสุดท้ายแล้วจริงๆผมบอกเลย ว่ามัน เป็นรอบนัดรับครั้งสุดท้ายแล้วเพราะว่าเมย์จะพักยาวๆแล้วครับต้องอ่านหนังสือสอบใบประกอบนะครับ ก็คือจะอ่านหนังสือสอบใบประกอบถ้าจะสั่งแบบนัดรับสามารถนัดรับได้ครั้งสุดท้ายนะเมกย้ำว่าครั้งสุดท้ายนะครับช่วงนี้เหนื่อยมากเลยครับก็อยากได้กำลังใจนะครับอยากให้ทุกคนมาหาเมกเยอะๆก่อนที่จะไม่ได้เจอกันไปอีกสักพัก หนึ่งเลยนะครับผม ก็แต่ถ้าสมมุติส่งต่างจังหวัดก็ส่งได้นะครับสั่งได้เนาะเพราะว่าออเดอร์ก็คงไม่เยอะมากเมกก็สามารถที่จะทำได้เพราะตอนนี้ก็ทำสต็อกอยู่ไว้พอสมควรนะครับแต่บราวนี่ต้องขออนุญาต ให้สั่งได้คนละชิ้นนะเพราะว่าเมฆทำไม่ไหวครับเหนื่อยเหนื่อยมากๆครับทำไม่ไหวจริงๆก็อยากแต่ก็อยากให้ทุกคนได้กินนะครับถ้าใครอยากกินก็สั่งเข้ามาได้นะครับ ผมส่งไปรษณีย์มีน่าจะมีเรื่อยๆครับเพราะว่าจาก ข้อมูลที่แม่เอก เก็บมาเนี่ยก็คือไม่สามารถที่จะทำได้ครับหมายถึงแบบคนที่สั่งมาบางวันนึงก็ประมาณ 2-3 คนอะไรเงี้ยครับก็โอเคครับถ้าสั่งมาได้เรื่อยๆก็สามารถทำได้ครับ แต่ถ้ารอบนัดรับอันนี้เป็นนัดรับครั้งสุดท้ายแล้วครับ พี่แอมโยบอกว่า คุกกี้แข็งไหมพ่อค้าเอาเขตหัวให้ดูหน่อยไม่ได้นะครับ ใต้ตาไม่ไหว ใช่ครับใต้ตาไม่ไหวครับช่วงนี้เมกนอนไม่หลับเลย เมื่อวานเมื่อเช้านอน 7 โมงเช้าเพราะนอนไม่หลับอันนี้พูดจริงนอนไม่หลับไม่รู้เป็นอะไรต้องสั่งเมลาโทนินมาใหม่ครับ ไม่ไหวแล้วทุกคนเหนื่อยมากๆเดี๋ยวสักพักจะต้องไปอาบน้ำอ่านหนังสือ แล้วก็จะต้องพักผ่อนแล้วครับ จะมีนัดรับอีกไหมในอนาคตคงไม่มีครับคงก็คงอาจจะมีแหละแต่คงอีกนานมากๆครับผมเพราะว่า เมฆจะต้องสอบเสร็จแล้วก็ต้องเปิดเทอมแล้วครับ ครับผมโอเคครับทุกคนครับ เดี๋ยวแม่เอกจะขอตัวก่อนนะครับเพราะว่า จะขอตัวไป อ่านหนังสืออาบน้ำนะครับผมแล้วก็ต้องพักผ่อนแล้วครับเพราะว่าเมื่อคืนนอน 7 โมงเช้าครับ สุดท้ายก็ฝากไว้นะครับนี่ข้างล่าง แม่เอกโฮมเมดนะครับหรือว่าในไบโอของเมกนะครับสามารถสั่งได้อันนี้เปิดทั้งรอบจัดส่งปกติ ด้วยนะครับสามารถติ๊กได้ว่าจะให้ส่งหรือว่าอยากจะมานัดรับนะครับ ก็มาได้นะครับอยากเจอทุกคนครับไม่เชื่อถามทุกคนครับเพราะว่าเมกมาอยากเจอทุกคนนะครับผม สุดท้ายจริงๆก็อยากจะบอกว่า ขนาด เตรียมร่มไว้แล้วว่า ฝนจะตกนะครับก็ยังเปียกอยู่ดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะเตรียมใจไว้แล้วว่า จะผิดหวังก็ยังเสียใจอยู่ดีนะครับ ขอฝากไว้ที่ประโยคนี้ครับ บ๊ายบาย